ทำปลาส้มค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราใส่กระเทียมเรียบร้อยเนาะ
มีเหลืออันหนึ่ง
ทีนี้เราก็จะเอาข้าวใส่นะคะ ใส่ในท้องปลานะคะทุกคนนะคะ ยัดใส่เข้าไปเลยค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ใส่ในกระติกเลยค่ะ ทุกคน อันนี้คือผิวพรรณฝรั่งนะคะ <laughs> มันเลยมันเลยขึ้นเม็ดเม็ดจ้ะ
เออ
นี่แหละเขาเรียกว่าลูกฝรั่งลูกครึ่งนะคะทุกคน
อัน อัน แม่บอกว่า อนาคตเมียฝรั่งไหมล่ะ
<laughs> นี่ค่ะ
เนี่ยเป็นไปได้ไหมเหรอ
เอออนาคตเป็นแม่ฝรั่งนะคะ คนไทยไม่เอาแล้วนะคะ
อนาคตหาผัวฝรั่งใช่ไหม
เออ ค่ะนะคะ แนวแซ่บๆนัวๆนะคะ โอเค ปลานี่หาเองจ้า ไม่ได้ซื้อนะคะ แอนก็ว่าแอนเป็นอย่างนี้อยู่ ใส่นะคะนะคะ โอเค เสียงใครมา โอเคค่ะ เราก็จะทิ้งไว้นะคะ พรุ่งนี้เราก็จะมาทอดนะคะ
สองวันสามวัน
สองวันสามวันจ้า พอดีเลยเข้าพอดีเลย ไข่ตัวใหญ่ๆใส่เยอะๆนะคะทุกคน ปลาส้มจ้าปลาส้มนะคะ โอเคค่ะ อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มากค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ฝั่งนี้มันคือว่าใส่อ่ะ เออ เรียบร้อยจ้ะทุกคน